อาหารปลาอีกแล้วเพื่อนๆ ว้าวเบิ่งเด้อนี่ โตขึ้นโตขึ้นเพื่อนๆพอ เนี่ย อันนี้ป้าจ๋าอยู่พี่บ่ได้ลงไป มันสุดยอดมากๆเด้อเพื่อนๆเด้อพอ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ให้ป้าจ๋าเสร็จเรือสิก่อนเรือมันไปอยู่พุ่น เดี๋ยวสิลงไป ลงไปเลี้ยง ให้เพื่อนๆได้เห็นอีก นี่คือการเลี้ยงปลาสวายนะคะ การเลี้ยงปลาสวายในบ่อเนาะค่ะ เลี้ยงรวม แต่เน้นปลาสวายล้วนๆนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงปลาสวายล้วนๆเลยได้นี่มึงดูนี่ มันแตกสวดๆไปตะเบิ่งแต่เพื่อนๆผม อืม โอ้ยเปียกเบิดโทรศัพท์ ใหญ่แล้วจ้า ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ป้าจ๋าสิอัปเดตบ่อยๆเด้อการเลี้ยงปลาสวายในบ่อนะคะ เบิ่งดูผู้โอ้ยผู้อืมเปียกเบิดป้าจ๋าขนาดอยู่สูงขนาดนี้ได้เนี่ย เพื่อน การเลี้ยงปลาสวายในบ่อนะคะ โอ้ยโตกำลังงามๆเลย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเลี้ยงเนาะค่ะ อืม โอ้ยโอ้ โอ้มาถือโทรศัพท์เบิด นี่เพื่อนๆเลี้ยงปลาสวายนะคะ เลี้ยงปลาสวายได้อันนี้นะเพื่อนๆเอ้ยนี่ อืม นี่ ป้าจ๋าสิอัปเดตบ่อยๆอยู่เด้อเรื่องเลี้ยงปลาสวายเนาะค่ะเลี้ยงปลาสวายในบ่อ เพราะว่า ป้าจ๋าคิดว่ามันดีนะ มันใหญ่เร็วพร้อม การเกิดการเป็นก็ดีหั้นนะ ยังบ่มีข้อเสียหาย ยังไม่มีข้อเสียหายนะคะเลี้ยงง่ายโตเร็วเนาะค่ะ ทนต่อออกซิเจนต่ำๆหั้นนะ พวกก๊าซพวกอันแก๊สนี่นะ ในมุมมองของป้าจ๋าเด้ เหมาะมากสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเลี้ยงปลาอยากจะทดลองเลี้ยงปลานะคะ อยากจะเลี้ยงปลาครั้งแรก แต่อาจจะมีหลายๆอย่างเนาะค่ะ ที่มันมันบ่ค่อยอันนั้นก็ได้แบบนี้นะ อันนี้เป็นแค่การ เนี่ยเพิ่นบอกว่าเลี้ยงแบบนี้โอ้ยเบิ่งดูผู อืมอืมอืมโอ้เพื่อนๆ นี่การเลี้ยงปลาสวายนะคะ เลี้ยงปลาสวายกับปลาดุกเด้อค่ะปลาดุกก็ตัวใหญ่แล้วเพื่อนๆ ปลาดุกนี่สุดยอดเลยป้าจ๋าเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ การเลี้ยงปลาสวายนะคะการเลี้ยงปลาสวายในบ่อ ทนต่อสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีเหมาะมากสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทดลองเบิ่งหั้นนะค่ะเลี้ยงเบิ่งว่าแม่นอยู่บ่ยายจ๋า แบบนี้หั้นนะอันนี้ปีที่สอง เฮียทดลองเบิ่งปีที่สองนะคะเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังปีแรกนี่เอามาปล่อยแค่ อ่า สี่ห้าหมื่นอู้กุ้งตัวใหญ่แล้วเพื่อนๆว้ายกุ้งตัวใหญ่โอ้ยนี่นี่เต้นดองๆอยู่นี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 ่เนี่ยโอ้ได้การได้การได้การป้าจ๋าสิ ลองเอาอันนั้นมาใส่เบิ่ง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากที่ไม่ได้ออกมาก็เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ การเลี้ยงปลาสวายนะคะการเลี้ยงปลาสวายในบ่อว้าว โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะรอลุ้นกับยายจ๋าไปเรื่อยๆเด้อค่ะว่าป้าจ๋าจะมาอัปเดตแบบใดแนวใดให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะการเลี้ยงปลาสวายนะคะปลาสวายที่เราเลี้ยงแบบ ปล่อยแบบนี้ค่ะนะบ่ได้เลี้ยงแบบขุนนะเพื่อนๆเราไม่ได้เอาเนื้อเศษเนื้อหยังให้กินเด้อค่ะคือให้กินลำแล้วก็ให้เพิ่นกินจุลินทรีย์ที่อยู่ใน